สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่รวงข้าวมีนิทานประกอบท่าทางมาให้น้องๆได้ชมกันนะคะ แต่น้องๆต้องตั้งใจชมให้ดีนะคะ เพราะเป็นการดูและฟังแล้วจับใจความสำคัญของเรื่องค่ะ แต่ก่อนที่จะมาชม เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับหลักการฟังเพื่อจับใจความสำคัญกันก่อนนะคะ หลักการฟังเพื่อจับใจความสำคัญ ข้อหนึ่ง มีสมาธิในการฟัง ข้อสอง ตีความของเรื่องว่ากล่าวถึงใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ ทำไม ข้อสาม จำให้ดีและจดบันทึก ส่วนข้อสี่นะคะ เมื่อฟังจบแล้วรวบรวมสาระสำคัญให้ครบถ้วนด้วยค่ะ เอาละค่ะ เมื่อน้องๆเข้าใจหลักการฟังจับใจความสำคัญกันแล้ว เรามาชมนิทานประกอบท่าทางเรื่องสุวรรณสามกันเลยดีกว่านะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันและเพื่อนๆ มาจากโรงเรียนวัดนางนองพิพัฒน์สำนักงานเขตจอมทอง กรุงเทพมหานคร วันนี้จะมาเล่านิทานชาดกประกอบท่าทางเรื่องสุวรรณสาม มีผู้แสดงดังนี้ เด็กชายอานนท์ยาคำแสดงเป็นสุวรรณสามและท้าวสักกะเทวราช เด็กหญิงพัชมนเข็มทอง แสดงเป็นปาริกากุมารี เด็กหญิงสุปราณีโนนโพ แสดงเป็นทุกกุลกุมาร เด็กหญิงพฤกษาจิตติมณี แสดงเป็นพระราชาปิลยคราช และดิฉันเด็กหญิงพิมพาพรอาสุรินทร์เป็นผู้เล่านิทานเรื่องนี้ เชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ เมื่อครั้งอดีตกาลนานมาแล้ว มีหมู่บ้านพราหมณ์แห่งหนึ่ง ตั้งอยู่สองฝั่งเมืองพาราณสี บ้านหนึ่งมีบุตรชายชื่อว่าทุกกุ้งกุมาร อีกบ้านหนึ่งมีบุตรหญิงชื่อว่าปาริกากุมารี ทั้งสองมีจิตใจเมตตาอารี ในที่สุดทั้งสองก็ต้องแต่งงานกัน ตามที่พ่อแม่ของแต่ละฝ่ายตกลงกันไว้ ทั้งสองมีจิตมุ่งมั่นที่จะออกบวช จึงเดินทางเข้าไปในป่า เพื่อหาที่สงบบำเพ็ญพรตมีอยู่วันหนึ่งท้าวสักกะเทวราชได้เกิดร้อนอาโอ้ยโอ้ยอะไรมันร้อนร้อนสงสัยจะเกิดอะไรขึ้นบนโลกมนุษย์แน่เลยท้าวสักกะเทวราชจึงเล็งทิพยเนตรอันวิเศษตรวจตราดู จึงได้รู้ว่า นักบวชทั้งสองกำลังตกระกำลำบากยิ่งนักท้าวสกะเทวราชจึงเสด็จลงไปในป่าเพื่อเนรมิตศาลาให้ โอ้ เพียงแค่นี้ก็คงเพียงพอแล้ว นักบวชทั้งสองดีใจเป็นยิ่งนักจึงเข้าไปอยู่ในศาลานั้นและบำเพ็ญพรตถือศีลภาวนาอย่างสงบเวลาผ่านไปท้าวสกะเทวราชได้รับรู้ถึงชะตากรรมของนักบวชทั้งสอง <coughs> นักบวชทั้งสองนี่ภายภาคหน้าจะต้องเสียดวงตาไปถ้าไม่มีคนดูแลก็จะลำบากยิ่งนักท้าวสกะเทวราชจึงเสด็จลงไปในป่าอีกครั้งหนึ่งเพื่อมาเตือนนักบวชทั้งสองโอ้มันแล้วก็เกยมันแล้วก็เกยมันแล้วก็เกยเพียงโอ้มันแล้วก็เกยมันแล้วก็เกยมันแล้วก็เกยเพียงโอ้ เพียง ท่านเป็นใครนะข้าเป็นพระอินทร์แห่งเมืองสวรรค์ข้าได้รับรู้ชะตากรรมของพวกเจ้าข้าก็เลยลงมาเตือนท้าวสกะเทวราชได้เล่าเรื่องชะตากรรมทั้งหมดให้นักบวชทั้งสองฟังนักบวชทั้งสองต่างยืนยันว่าอย่าห่วงเลยท่านถึงแม้เราจะต้องเสียดวงตาไปเราก็สามารถบำเพ็ญพรตอยู่ในป่าแห่งนี้ได้เมื่อเห็นเป็นเช่นนั้นท้าวสกะเทวราชทรงแนะนำว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะทุกกูลกุมารเมื่อภรรยาเจ้ามีระดูขอให้เจ้าลูบท้องภรรยาเจ้าสามครั้งจากนั้นนางก็จะตั้งครรภ์และมีบุตรมาคอยดูแลท่านไงล่ะเมื่อถึงเวลาที่นางปาริกากุมารีมีระดูทุกกุลกุมารจึงเอามือลูบท้องนางปาริกากุมารีสามครั้งเวลาที่ผ่านไปนานร่วมสิบเดือนนางปาริกากุมารีได้ให้กำเนิดบุตรชายทุกกุลกุมารจึงตั้งชื่อให้กุมารน้อยว่าสุวรรณสาม ในวันที่กรรมเก่าตามมาถึงขณะที่ทั้งสองไปเก็บผลไม้ในป่าทันใดนั้นจึงเกิดฝนตกหนักทั้งสองจึงเข้าไปหลบฝนอยู่ใต้พุ่มไม้ในใต้ต้นไม้นั้นก็มีงูเห่าซ่อนตัวอยู่งูเห่าจึงได้พ่นพิษใส่ตาของทั้งสองจึงทำให้ตาของทั้งสองมืดบอดลงไปทันที โอ้ยปวดเหลือเกินตาของข้าโอ้ยเจ็บเหลือเกิน เด็กน้อยสุวรรณสามรอคอยบิดามารดาจนเย็นค่ำก็นึกสังหรณ์ใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับบิดามารดาของตนหรือเปล่าจึงออกไปตามหาพ่อจ๋าแม่จ๋าอยู่ไหนจ๊ะสุวรรณสามอยู่นี่จ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า เมื่อพบบิดามารดาก็รีบเข้าไปหาพ่อจ๋าแม่จ๋าเป็นอะไรจ๊ะพ่อกับแม่ถูกพิษงูพ่นใส่ตานะลูกพ่อจ๋าแม่จ๋า ไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะหนูจะดูแลรักษาพ่อกับแม่เองจากนั้นสุวรรณสามก็พาพ่อกับแม่กลับไปยังอาสมและปรนนิบัติรับใช้บิดามารดาอย่างไม่ขาดตกบกพร่องมีอยู่วันหนึ่งสุวรรณสามได้ขออนุญาตพ่อกับแม่ไปตักน้ำที่ลำธารพ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้หนูจะไปตักน้ำที่ลำธารพ่อกับแม่อยู่ที่นี่ดูแลตัวเองให้ดีๆนะจ๊ะในขณะเดียวกันพระราชาปิลยคราชซึ่งเสด็จประพาสป่าพระองค์ก็เห็นสุวรรณสามกำลังตักน้ำอยู่และมีสัตว์น้อยใหญ่ล้อมรอบตัวของสุวรรณสามจึงทำให้พระราชาตะลึงเป็นยิ่งนักเอ๊ะเด็กน้อยผู้นั้นมีรูปร่างสง่างามราวกับเทวดาเห็นทีจะไม่ใช่มนุษย์เป็นแน่แท้ทำอย่างไรเราจึงจะได้เข้าไปชมใกล้ๆเอ๊ะถ้าเราโผล่ไปเช่นนี้อาจจะทำให้หนุ่มน้อยตกใจได้เดี๋ยวเราจึงธนูใส่เพื่อเพียงให้ล้มลงเพื่อเราจะได้เข้าไปชมใกล้ๆก็แล้วกัน และทันทีนั้นเองลูกศรก็แล่นละลิ้วออกจากคันศรพุ่งเข้าปักอกของสุวรรณสามทันที จึงทำให้สุวรรณสามทานไปทางร่างค่อยๆลดหม้อน้ำลงจากบ่าพลางร้องถามออกไปว่าโอ้นายหญิงเราได้โปรดออกมาเถิดเราอยากจะทราบว่าท่านหญิงเราต้องการสิ่งใดหากเก่งช้างก็คงต้องการงาหากล่าเสือก็คงต้องการหนังเมื่อท่านหญิงเราเช่นนี้ไม่ทราบว่าท่านต้องการสิ่งใดหรือเมื่อพระราชาได้ฟังเช่นนั้นก็รู้สึกอัศจรรย์ใจยิ่งนักว่าเด็กน้อยผู้นั้นเรียกหาอย่างอ่อนโยนทั้งๆที่ถูกยิงกลับไม่มีท่าทีโกรธแค้นแต่อย่างใดพระราชาจึงเสด็จออกจากพุ่มไม้เข้าไปหาสุวรรณสามพลางตรัสว่าเราเป็นคนยิงเจ้าเองพ่อหนุ่มน้อยแต่เราไม่ได้ตั้งใจหรอกเราจะยิงเนื้อเลยพลาดไปโดนเจ้าท่านอย่าพูดบ่นกับเราเลยเรากับกวางในป่านี้เป็นเพื่อนรักกันมาท่านยินเรานี้เห็นทีจะเป็นการตั้งใจโดยแท้ท่านประสงค์สิ่งใดขอให้บอกเราให้ได้รู้ด้วยเถิด เจ้าเด็กน้อยเจ้าเป็นใครกันอันตัวเรานี้เป็นพระราชาแห่งเมืองพาราณสีที่เข้าป่ามาในครั้งนี้ก็เพื่อจะมาล่าสัตว์ขอเดชะข้าแต่พระราชาผู้เป็นใหญ่แห่งเมืองพาราณสีหม่อมฉันนั้นเป็นบุตรของฤาษีที่จำศีลบำเพ็ญพรตอยู่ในป่าแห่งนี้หม่อมฉันมาตักน้ำในลำธารเพื่อไปให้บิดากับมารดาที่ตาบอดได้อาบและได้กินหม่อมฉันได้พบพระราชานับว่าเป็นบุญยิ่งใหญ่นะขอให้มีอายุยืนยาวเถิดเจ้าเด็กน้อยเจ้าไม่โกรธเราเลยหรือที่เรายิงเจ้าไม่หรอกพระเจ้าค่ะการที่หม่อมฉันถูกยิงเป็นกรรมของหม่อมฉันโดยแท้หม่อมฉันไม่เคยเป็นห่วงชีวิตของตนเองเลยเป็นห่วงแต่บิดามารดาเท่านั้นท่านตาบอดจะสามารถเลี้ยงชีพตนเองได้อย่างไร เพราะความวู่วามของเราทำให้เจ้ากับครอบครัวของเจ้าต้องเป็นอย่างนี้และเจ้ามีชื่อเสียงเรียงใดหม่อมฉันชื่อสุวรรณสามพระเจ้าค่ะสุวรรณสามเจ้าช่างเป็นเด็กกตัญญูจริงๆเจ้าไม่ต้องเป็นห่วงพ่อแม่ของเจ้าหรอกข้าจะชุบเลี้ยงบิดามารดาแทนเจ้าเองเจ้าจงบอกทางไปยังอาสมกับเราเถิดเมื่อสุวรรณสามได้ฟังเช่นนั้นก็ยิ้มออกแล้วบอกทางไปยังอาสมแก่พระราชาพร้อมกับฝากมะน้ำไปให้พ่อกับแม่แล้วก็สิ้นใจตาย เมื่อพระราชาไปถึงอาสมนั่นใครล่ะสุวรรณสามใช่ไหมลูกข้อคือพระราชาแห่งเมืองพาราณสีเมื่อรู้เช่นนั้นทั้งสองก็ก้มลงกราบถวายบังคมด้วยความเคารพรักและปลื้มปิติยินดีโอ้เดชะพระราชาผู้เป็นสมมติเทพฉันให้พระองค์จึงเสด็จมากลางป่าเช่นนี้เราสองคนไม่มีสิ่งใดถวายเลยขอให้พระองค์เสวยผลไม้ในตะกร้านี้ด้วยเถิดสุวรรณามเจ้าสุวรรณสามลูกของของฉันไปตักที่ลำธารและกำลังจะกลับมาในไม่ช้าเมื่อพระราชาได้ฟังเช่นนั้นก็รู้สึกหดหู่พระทัยเป็นยิ่งนักจึงเล่าความจริงว่าสุวรรณสามตายเสียแล้วเขาตายเพราะความวู่วามของข้าแท้ๆพร้อมกับฝากมะน้ำไม้ท่านทั้งสอง ท้อ สุวรรณสามลูกแม่ เจ้าช่างเป็นเด็กกตัญญูจริงๆแม่เจ้าจะตายเจ้าก็ยังเป็นห่วงพ่อกับแม่ท้อ สุวรรณสาม พระราชาจึงพาทั้งสองไปยังลำธารที่สุวรรณสามสิ้นชีวิตเมื่อไปถึงก็เข้าสวมกอดสุวรรณสามด้วยความรักใคร่และอาลัยอาวรณ์โอ้ สุวรรณสามลูกแม่ เจ้าไม่น่าอายุสั้นเลยแล้วใครจะเลี้ยงแม่โอ้ สุวรรณสาม ไม่จริงสุวรรณสามยังไม่ตายสุวรรณสามลูกแม่ ทั้งสองยังรู้สึกว่าเนื้อตัวของสุวรรณสามยังอุ่นอยู่จึงชวนกันตั้งจิตอธิษฐานหากแม่เทพยดาองค์ไหนเคยเป็นบิดามารดาของสุวรรณสามลูกของเราในชาติปางก่อนหากสิงสถิตอยู่ณบริเวณป่าแห่งนี้ช่วยดลบันดาลชุบชีวิตสุวรรณสามให้กลับคืนมามีชีวิตอีกครั้งด้วยเถิดสุวรรณสาม คำอธิษฐานนั้นสำเร็จผลในที่สุด สุวรรณสามจึงฟื้นขึ้นมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ท่ามกลางความปิติยินดีของบิดามารดา และพระราชา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เราควรมีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ขอบคุณค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะ นิทานประกอบท่าทางเรื่องสุวรรณสาม หวังว่าน้องๆคงประทับใจในความกตัญญูของสุวรรณสามนะคะ คราวนี้เรามาทำแบบทดสอบกันดีกว่าค่ะ แบบทดสอบการจับใจความสำคัญจากการเล่านิทานประกอบท่าทางเรื่องสุวรรณสาม ให้นักเรียนเลือกตัวอักษรกอไก่ ขอไข่ คอควาย หรืององู หน้าคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียวค่ะ ข้อหนึ่ง ทุกุลกุมารทำอย่างไร นางปาริกากุมารีจึงตั้งครรภ์ ก ดื่มน้ำวิเศษ ข ลูบท้องนางปาริกากุมารีสามครั้ง ค ถือศีล ง ไม่มีข้อถูกค่ะ เฉลยเลยนะคะ ข้อขอไข่ค่ะ ลูบท้องนางปาริกากุมารีสามครั้ง ข้อสอง ใครเนรมิตอาสมให้ทุกูลกุมารและนางปาริกากุมารี ก พระราชาปิลยัคราช ข เทพารักษ์ ค ท้าวสักกะเทวราช ง ท้าวพรหมราช เฉลยเลยนะคะ ข้อคอควายค่ะ ท้าวสักกะเทวราช ข้อสาม ทำไมทุกูลกุมารและนางปาริกากุมารีจึงตาบอด ก เหยี่ยวจิกตา ขอ ไม้ทิ่มตา คอ งูกัดตา งอ งูเห่าพ่นพิษใส่ตา เฉลยเลยนะคะ ขององูค่ะ งูเห่าพ่นพิษใส่ตา ข้อสี่ ท้าวสักกะเทวราชได้รับรู้ชะตากรรมของใคร ก สุวรรณสาม ข พระราชาปิลยัคราช ค ทุกูลกุมารและนางปาริกากุมารี งอ ถูกทุกข้อ เฉลยเลยนะคะ ข้อคอควายค่ะ ทุกูลกุมารและนางปาริกากุมารี ข้อห้า เพราะเหตุใดท้าวสักกะเทวราชจึงเนรมิตอาสมให้นักบวชทั้งสอง ก เพราะจะได้มีที่อยู่ ข เพราะสงสาร ค เพราะจะได้มีที่บำเพ็ญพรต ง ถูกทุกข้อ เฉลยเลยนะคะ ข้ององูค่ะ ถูกทุกข้อ ข้อหก ท้าวสักกะเทวราชเสด็จลงมาเตือนนักบวชว่าจะต้องสูญเสียสิ่งใดในภายภาคหน้า ก ดวงตา ข แขน ค ขา ง หู เฉลยเลยนะคะ ข้อกอไก่ค่ะ ดวงตา ข้อเจ็ด นักเรียนคิดว่าสุวรรณสามมีคุณธรรมใดเด่นที่สุด ก ความมีน้ำใจ ข ความกตัญญู ค การให้อภัย ง ความอดทน เฉลยเลยนะคะ ข้อขอไข่ค่ะ ความกตัญญู ข้อแปด ทำไมพระราชาปิลยัคราชจึงยิงธนูใส่สุวรรณสาม ก อยากเห็นสุวรรณสามใกล้ๆ ข อยากเป็นเพื่อนกับสุวรรณสาม ค อยากฆ่าสุวรรณสาม ง อยากเล่นสนุก เฉลยเลยนะคะ ข้อกอไก่ค่ะ อยากเห็นสุวรรณสามใกล้ๆ ข้อเก้า สุวรรณสามไปทำอะไรที่ลำธาร ก อาบน้ำ ข เล่นน้ำ ค ตักน้ำ ง จับปลา เฉลยเลยนะคะ ข้อคอควายค่ะ ตักน้ำ ข้อสิบ ก่อนจะสิ้นใจตาย สุวรรณสามได้ฝากอะไรให้พระราชานำไปให้บิดาและมารดาของตน ก ผลไม้ ข ผัก ค ขนม ง หม้อน้ำ เฉลยเลยนะคะ ข้ององูค่ะ หม้อน้ำ เป็นอย่างไรบ้างคะ การจับใจความสำคัญจากนิทานประกอบท่าทาง สนุกไหมคะ พอจะจับใจความกันได้หรือยัง อย่าลืมนำไปใช้ในชีวิตประจำวันกันนะคะ ก่อนจากกัน เรามาช่วยกันร้องเพลงดีกว่านะคะ
ฟังแล้วต้องเตือนฝากเตือนตัวเองเอาไว้ วันนี้เรียนภาษาไทยเรื่องอะไรจำไว้นะเออ มาดูเรื่องจับใจความมีหลักการจำทำให้เข้าใจ ข้อหนึ่งต้องมีสมาธิ ข้อสองสติต้องตีความให้ได้ ข้อสามควรบันทึกไว้ ข้อสี่รวบรวมให้ด้วยสาระสำคัญ ฟังแล้วต้องจำนำมาไปใช้ ฟังดูแล้วต้องตั้งใจรวบรวมเอาไว้เพื่อจับใจความ ฟังแล้วต้องเตือนฝากเตือนตัวเองเอาไว้ วันนี้เรียนภาษาไทยเรื่องอะไรจำไว้นะเออ มาดูเรื่องจับใจความมีหลักการจำทำให้เข้าใจ ข้อหนึ่งต้องมีสมาธิ ข้อสองสติต้องตีความให้ได้ ข้อสามควรบันทึกไว้ ข้อสี่รวบรวมให้ด้วยสาระสำคัญ ฟังแล้วต้องจำ